สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนมื้อนี้เซลแก้วตาพามาเบิง สองจุดห้าศูนย์ ค่ะ ลุยน้ำค่ะ มาเบิงการปั่นลุยน้ำนะคะ ว่าจะใส่ได้ดีปานใด ผู้ใดว่ารถหนักๆแล่นปั่นน้ำบ่ได้มาเบิ่งเด้อจ้า สองจุดห้าศูนย์ ห้าสิบแรงม้าค่ะซี่สูบค่ะ ของนิวฮอลแลนด์นะคะ อ่า เอาละค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ มาเบิ่งนะคะ ปั้นว่ามันจะปั้นได้ดีซ้ำใด อ่า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ฟังทั้งบ้านลูกค้าเฮ็ดทั้งน้าปังน้าปีนะคะไถอยู่หมดปีหมดศาสตร์ค่ะน้าน้ำน้าตมปั้นได้สุกเนี้ยค่ะ โรตารี่ของสยามก็ใส่ดีนะคะ ปั้นดินแตกดีค่ะ ค่ะ ผู้ใดเฮ็ดทั้งน้าปังน้าปีรุ่นนี้ก็ น่าใส่ค่ะ ใช้ได้ทั้งน้าน้ำน้าแห้งนะคะ ใช้ดีน้ำหนักรถได้น้ำหนักค่ะ ช่วงนี้ช่วงผู้ใดอยากได้รถไถกะโทรสอบถามเซลแก้วตาได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ค่ะ โทรสอบถามก่อนได้นะคะพี่พ่ออีแม่ผู้ใดพี่ป้าน้าอาผู้ใดอยากได้รถไปใส่อยู่บ้านอยู่เฮือนคันหน่อยคันใหญ่ค่ะจังใดก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ เซลแก้วตายินดีค่ะ โทรมาปรึกษาหยังคุยหยังเกี่ยวกับรถไถได้หมดค่ะการดาวการใส่งวดการซื้อสดซื้อบ่สด ได้หมดค่ะแม่ โทรมาเลยจ้ะ พี่น้องปองปายผู้ใดอยากได้รถเขาไปใส่อยู่ในบ้านนะคะ ที่ยังท่านได้มีรถหรือมีรถแล้วอยากได้เพิ่มคันหน่อยคันใหญ่โทรสอบถามได้ค่ะมีให้ทุกแรงมาทุกรุ่นค่ะ โทรมาสอบถามได้นะคะ มื้อนี้แดดบ่แห้งปานใดค่ะ เป็นแดดแดดคือสิตกนี่แหละค่ะ เป็นแดดแดดฮุบฮุบแดดแดดจ้า เบิ่งทรงสิตกบ่ตกแหล่ค่ะมื้อนี้ <laughs> ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นไงเนาะฝนดีบ่เนาะค่ะ ทางนี้ก็เป็นสีตกตกแดดแดดค่ะ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฮุบค่ะ <laughs> ช่วงนี้ผู้ใดอยากได้รถไถไปไถ เปิดหน้าดินไว้ก็โทรสอบถามเซลแก้วตาได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ค่ะ โทรมาปรึกษาเรื่องรถได้จ้ะ เกี่ยวกับเงินดาวน์เงินสดก็โทรสอบถามได้นะคะ รุ่น สองจุดห้าศูนย์ นี่จะเป็นซี่สูบนะคะ เหมาะกับการลุยน้ำและที่แคบ เฮ็ดนาแห้งนาตม ผู้ใดเฮ็ดนาปังนาปีค่ะ เหมาะค่ะ ห้าสิบแรงม้าเต็มนะคะ ตัวเนี้ยซี่สูบค่ะ และลุยน้ำเดี๋ยวบ่มีติดค่ะ ผู้ใดว่ารถรถหนักนี่น้ำหนักหลายนี่ ใส่ในน้ำบ่ได้มาเบิ่งเด้อค่ะ ใส่ได้ค่ะ นิวฮอลแลนด์นี่เขาจะผลิตมาสำหรับ รถตัวนี้จะเป็นเพลาตั้งนะคะ จะเป็นเพลาตั้ง สำหรับลุยน้ำและที่แคบเฮ็ดนาปังนาปีเฮ็ดให้ได้ค่ะ ห้าสิบแรงม้า ค่ะ ลดน้ำหนักน้ำหนักหลายกะไถนาได้ดีค่ะ ตีดินแตก โรตารี่สยามนี่ก็ใส่ดีค่ะ ลูกค้าเคสนี่จะใส่อ่าโรตารี่ของสยามนะคะ จะเป็นกลุ่มนาแปลงไงนะคะ กลุ่มนาแปลงใหญ่ท่าตูมค่ะ ค่ะ เพิ่นใส่ในกลุ่มอ่ากลุ่มโครงการเพิ่นนะคะ ผู้ใดรถอยากได้รถไถก็โทรหาเซลแก้วตาได้เด้อค่ะสำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ค่ะ โทรหาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ